สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักนะคะแบ่งไว้เป็น3 part นะคะคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่มีแฟนนะคะเพื่อง่ายต่อการรับชมคำพยากรณ์นะคะเพื่อนๆสามารถกดแท็กเวลาเพื่อที่จะข้ามไปรับชมรับฟังในหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะฟังได้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าและก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID นะคะและขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน LINE ด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30 วันหากเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะไปเริ่มต้นจากคนโสดกันก่อนเลยค่ะเรื่องราวความรักของคนโสดสนิทไม่สนิทประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในมุมมองความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะแล้วแต่ว่าไพ่จะเล่าเรื่องยังไงนะคะกับการดำเนินชีวิตของคุณในแง่มุมของความรักหรือว่ามันอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวความรักอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณเลยก็ได้นะคะสำหรับธาตุลมชาวกุมภ์คือผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาชาวตุลคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาชาวมิถุนคือผู้ที่เกิด 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมคุณได้เป็นไพ่ราชินีดาบนะคะมาบอกถึงความเป็นคุณในปัจจุบันนี้นะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองและอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปนะคะคุณจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนั้นความเสี่ยงในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการงานหรือถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์คนนั้นไม่ได้มีความชัดเจนหรือมีอะไรแปลกๆที่เราจับพิรุธได้นะคะคุณจะไม่ไปยุ่งกับความสัมพันธ์นั้นคุณเลือกที่จะถอยมากกว่าฉะนั้นในเรื่องของความรักถ้าคุณจะเลือกใครสักคนนะคะคุณจะใช้เหตุผลประกอบในการตัดสินใจคุณจะไม่ใช้ความรู้สึกนำทางในเรื่องของความรักนะคะสามไม้เท้าเข้ามานะคะมาบอกถึงความรู้สึกของคุณณปัจจุบันนี้จะบอกว่า <laughs> ตัวธาตุลมนะคะคุณก็อาจจะเจอหลายๆความสัมพันธ์นะคะในสังคมทางเลือกที่คุณมีแต่ทุกคนที่เข้ามาคุณก็ปล่อยออกไปจากชีวิตเพราะคุณอาจจะยังไม่ได้เจอใครที่ตรงใจตรงสเปคกับคุณนะคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงนะคะในเรื่องของการคบคนมันไม่ใช่เป็นในเรื่องความสัมพันธ์การเลือกที่จะรักอย่างเดียวนะแต่มันอาจจะเป็นทุกรูปแบบนะคะในบทบาทความสัมพันธ์ที่ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะเลือกคบคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนคุยสถานะเพื่อนร่วมงานนะคะหรือในสถานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เวลาในการไต่ตองและเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครอะนะคุณจึงไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยแต่เพื่อนแต่ละคนที่คุณมีในชีวิตอะต่างคนก็เป็นคนที่มีคุณภาพส่วนในเรื่องของสื่อโซเชียลคุณอาจจะบล็อกใครบางคนออกไปอาจจะไม่ใช่แค่ใครบางคนอาจจะเป็นหลายๆคนที่คุณเลือกที่จะลบเพื่อนออกไปนะคะเพราะคุณไม่ได้รู้สึกเห็นประโยชน์อะไรนะคะกับความสัมพันธ์นั้นหรือถ้าคุณ คบไปมีไว้แล้วเขาโพสต์แต่พลังงานลบหรือโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องราวไร้สาระนะธาตุลมถ้าคุณรู้สึกรำคาญนะคะคุณก็จะซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองคุณก็จะคัดคนนั้นออกไปจากชีวิตเลยคนที่อยู่ในชีวิตจริงของคุณแล้วก็คนที่อยู่จากสังคมในโซเชียลมันเหมือนกับถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะเลือกคัดคนออกจากชีวิตแต่ธาตุลมคุณไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเองแล้วก็โฟกัสในเรื่องของงานอนาคตแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเท่านั้นฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยโอเคคุณอาจจะมีสังคมกว้างๆนะคะในเรื่องของการมีตัวเลือกในเรื่องของการมีทางเลือกนะคะแต่คุณก็เหมือนกับไม่ได้สนใจนะคะ ในทางเลือกที่คุณมีคุณก็มีเรื่องยุ่งๆเข้ามานะคะชีวิตของคุณไม่ได้มีเวลาว่างมากพอนะคะที่จะไปมีมนุษยสัมพันธ์กับใครนะคะถ้าคุณจะปฏิสัมพันธ์กับใครมันจะต้องเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องสื่อสารพูดคุยคือคนธาตุลมอ่ะคุณสไตล์เหมือนคน introvert คนที่ชอบเก็บตัวคนที่ชอบอยู่คนเดียวแต่ถามว่าเข้าสังคมได้ไหมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าสังคมได้นะแต่คุณจะเข้าสังคมในยามจำเป็นเท่านั้นนะคะคุณจะไม่มนุษยสัมพันธ์ <laughs> กับคนอื่นแบบพร่ำเพรื่อนะอยู่ในสถานการณ์ ในการมีสังคมได้ดีแต่คุณไม่ค่อยแสดงตัวตนออกมาถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะคุณก็ชอบทำงานคนเดียวอะเหมือนคุณชอบทำงานที่มันอยู่ในจุดมีความสงบความเงียบนะคะหรือทำงานอิสระก็ได้นะคะบางคนหรือถ้างานของคุณนะคะไม่ได้เป็นการทำงานแบบอิสระนะคะคุณไม่ได้สนใจใครเลยค่ะคุณสนใจในหน้าที่ของเราเท่านั้นเหมือนคุณทำงานวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีที่คุณมองเห็นนะคะคุณอาจจะอยู่ในสังคมเยอะๆก็ได้แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แบบสไตล์ชอบอยู่คนเดียวแต่คุณก็จะไม่ไปรวมกลุ่มนะคุยเรื่องของคนอื่นแต่ถ้ามันจะต้องมีการรวมกลุ่มกันจริงๆอ่ะคุณจะคุยเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นหรือเรื่องธุระที่มันจำเป็นจะต้องคุยคือภายนอกธาตุลมอาจจะดูเหมือนคนหยิ่งประมาณนั้นแต่ถ้าใครไม่ได้รู้จักคุณจริงๆอ่ะเขาก็จะมองคุณว่าคุณค่อนข้างที่จะวางตัวนะคะหรือประมาณแบบไม่เอาใครแต่ถ้าเป็นสไตล์ที่เพื่อนของคุณแท้ๆที่เขารู้จักคุณจริงๆเขาจะเข้าใจในความเป็นตัวคุณว่าจริงๆแล้วคุณไม่ใช่คนหยิ่งหรืออะไรเลยนะจริงๆคุณเป็นคนที่ friendly นะแล้วมนุษยสัมพันธ์ดีเวลาที่เราคุยกับใครแล้วนะคะโดยเฉพาะกับคนสนิทเนี่ยเราจะรู้สึกคุยสนุกแต่ถ้าเป็นคนที่คุณไม่ได้สนิทด้วยคุณมักจะไม่ค่อยคุยคุณจะเป็นอีก character หนึ่งนะคะซึ่งคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้เห็น character อีกมุมหนึ่งที่คุณเป็นคนที่ friendly มากๆนะคะมีไพ่ The Moon นะคะแล้วก็มีไพ่9เหรียญเข้ามานะชีวิตธาตุลมช่วงนี้มันดูเงียบๆเหงาไหมก็มีความรู้สึกเหงาแต่ความเหงาก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตของคุณเพราะคุณสามารถจัดการความเหงาไปได้คุณรู้สึกสงบสุขทุกครั้งเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็ชอบความเหงามากๆคุณไม่ได้เหมือนคนอื่นอะที่หากเรารู้สึกเหงาแล้วเราจะต้องแบบออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่มันเหงาจริงนะคะแต่มันเป็นความเหงาที่คุณรู้สึก happy แล้วก็มีความสุขอะค่ะในเรื่องของความรักอะค่ะธาตุลม จะมีใครเข้ามาไหมในเรื่องของความรัก The Star มีใครเข้ามาไหมคิดว่ามีนะ ราชินีเหรียญ The World มีใครเข้ามาไหมในเรื่องของความสัมพันธ์มีคนทักมาจีบคุณเยอะมากส่วนใหญ่จะมาจากสื่อโซเชียลนะคะซึ่งคุณก็ไม่ได้สนใจอาจจะมีคนคุยได้บ้างนะคะเป็นบางโอกาสบางเวลาหรือคุณอาจจะเล่นปัดแอปปัดซ้ายปัดขวาคุณรู้สึกว่าเราอาจจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์บ้างเป็นบางครั้งแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการออกไปเฮฮาปาร์ตี้นะคะในสังคมตรงนั้นคุณอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวโดยการโพสต์แต่คุณอาจจะไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นนะคะในสังคมโซเชียลอาจจะมีคนคุยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อะนะคะที่เข้ามาสนใจโปรไฟล์คุณนะคะถึงแม้ว่าโซเชียลโปรไฟล์ของคุณจะเงียบนะไม่ได้มีการโพสต์หรือเคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะก็ยังมีคนทักมาหาคุณนะอาจจะ request หรือโหวตอะไรให้คุณนะคะในแบบที่คุณไม่ต้องพยายามหาจุดเด่นในตัวเองนะคะ โปรไฟล์ที่คุณวางไว้ในสื่อโซเชียลในสังคมตรงนั้นนะคะมันโดดเด่นอยู่แล้วด้วยเสน่ห์ของคุณนะ ก็มีคนก็คือเด้งแชทมาเรื่อยๆนะคะเราก็อาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างหรืออาจจะคุยได้ 2-3 วันแล้วธาตุลมคุณก็หายไปจากวงโคจรสื่อโซเชียลตรงนั้นคุณอาจจะแบบมีเรื่องของงานนะคะเข้ามาอาจจะทำให้คุณนั้นห่างหายจากความสัมพันธ์ที่คุยอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้นะที่จะเข้ามานะกวางมองว่ามาจากสื่อโซเชียลเนาะ ขอความรู้สึกธาตุลมหน่อย Tower ในเรื่องของความรัก รู้สึกว่ายังไม่มีใครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากกว่าที่เราอยู่คนเดียวนะคะคุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันโอเคกว่านะคะ การมีคนอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตมันจะดีมากกว่า ก็ต่อเมื่อเราเจอคนที่ใช่เท่านั้นหรือเปล่าธาตุลมอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆนะ10 ดาบ แล้วก็มีไพ่ The High Priestess ไม่มีใครนะคะทำให้คุณรู้สึกอยากจะมี อีกคนนึงเข้ามาเป็นบทบาทตลอดไปในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีคนคุยได้อย่างที่บอกไปนะมีคนคุย ได้นะคะแต่ว่าคุณก็ยังเหมือนกับ ไม่ได้รู้สึกดีอะไรมากมายเท่ากับการอยู่ด้วยตัวเราเองนะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะเห็นเป็นชาวมีนเห็นเป็นชาว มังกรเห็นเป็นชาวกุมนะคะ มีชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักให้กับคนที่มีปัญหาความรักเข้ามานะคะสำหรับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวขออนุญาตทวนราศีเกิดนิดนึงนะคะกุมคือผู้ที่เกิด13 กุมภาพันธ์ถึง14 มีนาตุลคือผู้ที่เกิด17 ตุลาถึง15 พฤศจิกามิถุนคือผู้ที่เกิด15 มิถุนาถึง14 กรกฎาคมเปิดไพ่ขึ้นมา5ใบสถานการณ์ คุณรู้สึกดีกับเขานะ แต่เราก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจนะคะ ว่าเขาจะสามารถให้ความชัดเจนกับเราได้ มันเหมือนเราอาจจะรู้สึกกับเขาไปไกลมากๆ ในขณะที่ตัวเขาเราอาจจะไม่เข้าใจในความรู้สึกของเขาว่าเขานั้นน่ะรู้สึกอะไรมากมายกับเราเหมือนที่เรานั้นรู้สึกกับเขาหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้นะคะบอกตรงนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้มีกันเพียงแค่2คน มันอาจจะมีอีกหนึ่งความสัมพันธ์หนึ่งนะคะที่อยู่ในโหมดพลังงานของชาวธาตุลมด้วย มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจนะว่าตัวธาตุลมนะคะคุณจะมีความสัมพันธ์เก่าๆกลับมา หรือว่าคุณอาจจะยังมีความสัมพันธ์เดิมนะคะที่อยู่ในชีวิตของคุณ ซึ่งความสัมพันธ์เดิมนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบวนเวียนไปๆกลับๆแต่ในขณะเดียวกันนะคะอาจจะมีอีกหนึ่งความสัมพันธ์เข้ามาให้เรารู้สึกถึงความชัดเจนได้มากกว่า ฉะนั้นคุณอาจจะลำบากใจ นะคะในการตัดสินใจที่จะเลือก มันเหมือนกับว่าตอนนี้เราต้องรับบทเป็นคนกลางนะคะที่จะต้องเลือกใครสักคนณเวลานี้ คุณคิดไม่ถึงนะว่าความรู้สึกของคุณน่ะจะมาไกลมากมายขนาดนี้นะคะและความรู้สึกที่คุณมาไกลอาจจะเป็นการออกห่างจากความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่าแบบวนเวียนก็ได้ตอนนี้คือมันมีอีกคนหนึ่งเข้ามาให้ธาตุลมได้เปรียบเทียบ แล้วกวางมองว่าตัวธาตุลมเองนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกอะไรที่ชัดเจนได้มากกว่ากวางมองว่าเป็นสถานะคนใหม่ๆนะคะแต่ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะดำเนินมาด้วยความถูกต้องโดยที่คุณไม่มีพันธะอะไรคงไว้ก่อนหน้านั้นนะคะมันก็มีสิทธิ์นะคะที่เราจะตัดสินใจมีทางเลือก ให้เข้ามาได้เปรียบเทียบแล้วเราอาจจะจำเป็นจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งนะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะอันนี้ต้องพูด2มุมนะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกกับใครได้มากกว่าคนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้นะคะเราอาจจะต้องทำให้มันถูกต้องนะคะก่อนที่ทุกอย่างนะคะมันจะเลยเถิดนะคะหรือมันอาจจะมีความอีลุงตุงนางวุ่นวายเข้ามานะคะอันนี้บอกไว้นะแต่ถ้าเป็นเพียงแค่ช้อยเป็นเพียงแค่ทางเลือกนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่วนไปวนมาแล้ว มีอีกคนนึงเข้ามาทำให้เรารู้สึกชัดเจนได้มากกว่าอันนี้คุณมีสิทธิ์นะคะที่จะตัดสินใจเลือกด้วยตัวของคุณเองการเลือกของเราจะต้องไม่ทำให้ใครเสียใจนะ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้สำหรับคนธาตุลมทุกคนนะคะมันสามารถที่จะเป็นรักสามเศร้าได้นะที่กวางดูจากตรงนี้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้คุณคิดยังไงธาตุลม ตอนนี้คิดยังไงไพ่ The Star แล้วมีไพ่ Justice ถ้าถามว่าคุณจะเลือกอะไรระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจนะคะกวางมองว่าคุณจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าหากมีความสัมพันธ์ที่ถูกใจและถูกต้องด้วยนะคุณก็อาจจะเลือกความสัมพันธ์ที่ มันได้ทั้ง2 meaning นะคะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้กวางไม่ได้บอกว่าคุณเลือกตรงนั้นจะผิดเลือกตรงนี้จะผิดนะคะแต่การเลือกของเราอะเราอาจจะต้องเคลียร์ energy ทุกอย่างนะคะที่เรารู้สึกว่า ถ้าปัญหานั้นน่ะมันยังอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือและถ้าคุณมีการเริ่มต้นใหม่กับใครไปปุ๊บแน่นอนค่ะมันจะมีปัญหาเข้ามาในอนาคตแล้วมันอาจจะแก้ไขได้ยากฉะนั้นปัจจุบันนี้เหมือนธาตุลมสิ่งที่คุณคิดก็คือคุณต้องการทำทุกอย่างให้มันถูกต้องก่อนนะคะอันดับแรกคุณอาจจะเอาความถูกใจไว้ที่หลังแล้วก็เอาความถูกต้องมาก่อนนะคะหรือการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ถูกใจและถูกต้องด้วยก็ได้ถ้าหากว่าอีกความสัมพันธ์หนึ่งเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์วนเวียนนะคะแล้วถ้าหากคุณเจอใครอีกคนหนึ่งที่สามารถชัดเจนกับคุณได้มากกว่านะอันเนี้ยมันก็อาจจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะว่าพลังงานฝั่งเขาค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราจะเริ่มเปิดจากความสัมพันธ์เดิมก่อนแล้วกันจะเป็นความสัมพันธ์วนเวียนก็ได้นะความสัมพันธ์เดิมนี้นะคะเรามาดูกัน4ถ้วยนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไง4ดาบมันขึ้นไพ่ในเรื่องของการทำใจแล้วก็ความรู้สึกที่เขาอาจจะมองเห็นจากสถานการณ์หรือการกระทำอะไรของตัวธาตุลมนะมันเหมือนว่าเขาเห็นความชัดเจนแล้วว่าคุณไม่เหมือนเดิมอะค่ะ มีไพ่ Tower มาด้วยอะเขาอาจจะรู้สึกเสียดายนะอาจจะเป็นความรู้สึกเสียดายนะคะในเวลาที่เขายังมีคุณในชีวิตนะแต่เขาอาจจะเลือกทำในสิ่งที่ มันคลุมเครือกับธาตุลมก่อนก็ได้การที่คุณจะเริ่มต้นกับอีกคนนึงมันอาจจะมีสาเหตุ จากความสัมพันธ์เดิมที่มีปัญหากันก่อนหน้านั้นหรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคลียร์จบไปแล้วนะคะแต่มันก็ยังมีการวนเวียนของเขาและตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกเขากลัวการเสียธาตุลมไปนะเพราะมันเป็นไพ่ Tower เหมือนเขาดูจากสถานการณ์ตรงนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในฝั่งของธาตุลมเหมือนเขาจะ มี sense มีลางสังหรณ์บอกอะไรอยู่ในใจของเขาลึกๆนะว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาเพราะเหมือนเขา take action อะไรมานะคะแล้วตัวธาตุลมเองคุณดูเหมือนเมินเขาคุณไม่สนใจเขาแล้วเขารู้สึกว่าหรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปวนเวียนในชีวิตของคุณอีกอะค่ะ เหมือนเขาทุกนะคะในสถานการณ์ของธาตุลมกับอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณอาจจะเลือกไปเลยแต่เขาอาจจะเพิ่งรู้สึกตัวนะอาจจะเป็นความรู้สึกที่รู้ตัวช้าก็ได้นะเนี่ย Tower คือการแตกสลายนะคะ ในสิ่งที่เขาไปเห็นในสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งที่กำลังไปได้ดีก็ได้นะ ขอพลังงานความสัมพันธ์ใหม่หน่อยความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ได้เอาเป็นว่ามันจะเป็นเค้าโครงแบบเนี้ยมันเป็นทางเลือกหรือเป็นช้อยที่ตัวธาตุลมคุณมีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวขอพลังงานของคนที่ อยู่ในชีวิตของคุณเป็นการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะว่าเป็นยังไง เขาได้เป็นไพ่ The Fool นะคะตัวเขารู้สึกว่าเขาอยู่บนความเสี่ยงในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะไม่เครียด เขาพยายามที่จะมั่นใจในตัวคุณนะ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆเขาก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน สิ่งที่เขากลัวคืออะไรไหมธาตุลม เขากลัวความผูกพันที่คุณมีให้กับคนเดิม เขากลัวว่าคุณจะตัดคนเดิมไม่ได้ หรือคนที่วนเวียนในชีวิตคุณไม่ได้อะค่ะ กวางถึงบอกว่าในขณะที่คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนเนี้ย ในเวลาเดียวกันอาจจะมีคนเก่าวนเวียนกลับมานะคะ แล้วเขาก็รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนะ คนคนเนี้ย แต่เขาก็พยายามที่จะไว้ใจเชื่อใจคุณ แต่ก็แอบมีกลัวเหมือนกันนะว่าความผูกพันน่ะ จะทำให้เขา เป็นคนที่ไม่ถูกเลือกหรือสถานการณ์7ถ้วยนะคะ เขากำลังอยู่ใน โหมดการเลือกของคุณ และเขาก็เหมือนเต็มใจนะคะ ที่จะอยู่ ในเวลาของธาตุลมอะเพื่อรอการเคลียร์ของคุณนะคะ ไพ่อาจจะ vice versa ได้นะคะ สลับฝั่งกันได้นะคะธาตุลมก็ลองพิจารณาเอาเนาะ และมีไพ่ The Strength ถึงแม้เขาจะรู้เนาะว่าตัวเขาอยู่บนความเสี่ยงมากๆเลยนะกับความสัมพันธ์นี้แต่เขาก็เลือกที่จะวัดใจอะเลือกที่จะเชื่อใจธาตุลมนะคะ คือเขาอาจจะมีความกลัวอยู่ลึกๆนะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออก มาให้คุณได้เห็นว่าเขากลัว กลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขาขนาดไหนอะนะคะ แต่เขาก็แสดงออกในพลังงานบวกหรือในสิ่งที่เขาพยายามสร้างกำลังใจให้กับธาตุลมแบบไม่กดดันธาตุลมประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะความรู้สึกของธาตุลม ความรู้สึกของธาตุลม ตอนนี้ธาตุลมคุณรู้สึกยังไงคะมีไพ่9ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่1เหรียญ คุณเองก็ดูไม่กดดันกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ แล้วกวางเห็นเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ The Lover คือไพ่ชัดนะ แล้วก็มีไพ่6ถ้วยมาด้วย ถ้าให้กวางมองจากตรงนี้ คือใจลึกๆของธาตุลมอ่ะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ เพราะว่า1เหรียญคือการเริ่มต้นใหม่ อันนี้คือความพอใจของคุณ ความรู้สึกความพอใจของคุณที่คุณเลือกสิ่งนี้นะคะ Chariot เข้ามา คุณค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นอยู่เหมือนกันนะ มีไพ่ The Lover นะคะ แล้วก็มีไพ่6มันมีไพ่ การวนเวียนนะคะ การกลับมาของความสัมพันธ์เดิม ถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับใครนะคะ กวางมองว่า น้ำหนักในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆมากกว่า แต่คุณอาจจะยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่จะต้องกลับไปเคลียร์กับความสัมพันธ์เดิมๆ ถ้าคุณยังเคลียร์ไม่จบ หรือถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่วนเวียน กวางมองว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายที่จะจบความวนเวียนทั้งหมด แต่คนเดิมๆอ่ะเขาจะ take action ยังไง คุณไม่สามารถไป control หรือไปควบคุมได้นะคะ คุณไม่สามารถไปกำหนดได้หรือไปห้าม เขาได้ว่าห้ามกลับมาหาคุณนะ แสดงว่าในขณะที่คุณเลือกความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว เลือกที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว ก็แสดงว่ายังมีคนเดิมนะคะ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณยังไม่ไปไหนนะคะ โอเคนะ เรื่องราวความสัมพันธ์ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ทุกอย่างมันชัดเจนได้ด้วยตัวของคนธาตุลมเองนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จะจบความวนเวียนนี้เองนะคะ เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวกรกฎ เห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวสิงห์ เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวตุล มีชาวพฤษภนะคะ นอกนั้นเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนหมวดหมู่นี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงความรักให้กับธาตุลมนะ คนมีคู่มีแฟนแล้วประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนมีคู่ความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นยังไงบ้างคะธาตุลมชาวกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาชาวตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกามิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคม สถานการณ์ความรักธาตุลมในช่วงนี้นะคะ มีไพ่6ถ้วย 7ถ้วย 1 เหรียญ ราชินีไม้เท้า แล้วก็มีไพ่4ถ้วยเข้ามานะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้ <laughs> คือคนธาตุลมเนี่ยช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากๆนะคะ มีเรื่องงอนกับคนรักบ่อยมากตอนนี้นะคะอาจจะเป็นฝ่ายคนรักนะที่พยายามจะติดต่อสื่อสารมาหาธาตุลมนะ แต่ว่าธาตุลมดูเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจดูวางตัวนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาควรจะพยายามมากกว่านี้ และการง้อของเขามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย ที่คุณจะตอบรับหรือมีปฏิกิริยาเคมีอะไรกลับไป เหมือนคุณอาจกำลังสอนบทเรียนเขาอยู่ก็ได้นะว่าอย่าทำแบบนี้อีกเพราะว่าการง้อของเขานะคะไม่ได้แปลว่าเราจะยอมง่ายๆประมาณนั้นนะคะ โอเค คนรักนะคะเขาก็อยู่ในโหมดสถานการณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว เขาก็พยายามอย่างมากเลยนะที่จะอธิบายเหตุผลต่างๆนะคะเพื่อให้ธาตุลมรู้สึกพอใจ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกพอใจกับวิธีการง้อของเขาเท่าไหร่ คือตอนนี้เหมือนคุณก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรถึงแม้ว่าเขาจะส่งข้อความมาหาคุณเยอะมากแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่งอ่ะ อาจจะเป็นฝ่ายเขานะที่พยายามอยู่ เพียงฝ่ายเดียวเนาะ ขอดูความคิดธาตุลมหน่อยว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่คะ5เหรียญสิ่งที่คุณคิดเหรอ ราชาไม้เท้า รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชนะนะ ที่คนรักเป็นฝ่ายพยายาม take action หาคุณก่อน เรารู้สึกว่าเราชนะ และเราจะได้อะไรจากการที่เรามีความรู้สึกว่าเราชนะแล้ว มันได้แค่ความรู้สึกว่าเราชนะ หรือได้แค่ความรู้สึกว่าเราสะใจแบบนี้เหรอ ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ มันเหมือนคุณแค่อยากเอาชนะเขาแค่นั้นเองนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องงอนง้อแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องราวอะไรใหญ่โต แต่ว่าตัวธาตุลมคุณอาจจะเล่นใหญ่หรืออาจจะมีความงี่เง่าอะไร เหมือนคุณอยากเห็น take action อะไรของเขาที่สื่อถึงความรัก กับคุณนะคะ คือคุณก็พยายามที่จะให้เขาการันตีหรือทำอะไรซ้ำๆอ่ะในแบบที่คุณเคยรู้สึกพอใจ ซึ่งการกระทำนั้นน่ะมันอาจจะเลือนลางหายไปด้วยเรื่องของเวลาที่คนรักอาจจะไม่ได้มีเวลาให้เราหรือเปล่าธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะเนี่ย ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขา 5ไม้เท้า ไม่พอใจค่ะ รู้สึกโกรธ แล้วก็รู้สึกน้อยใจด้วย คือช่วงนี้คนรักทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจธาตุลม ต่อให้คนรักเขาไม่ได้ทำผิดอะไร หรือถ้าเขาพยายามในแบบของเขา แล้วคุณเห็นว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกพึงพอใจอ่ะ คือธาตุลมคุณจะแสดงออกทางสีหน้าท่าทาง คือคุณจะเก็บอาการเก็บทรงไม่อยู่นะคะ ในเรื่องของความใจร้อน คุณก็จะมีปฏิกิริยาทันทีเลยนะคะ ธาตุลมเป็นไบโพล่าหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> แล้วมีไพ่7ไม้เท้า คนรักก็ต้องทำอะไรในแบบที่คุณรู้สึกพอใจอะและคุณก็จะไม่บอกเขาด้วยนะคะว่าคุณต้องการอะไรจากเขา คุณอยากให้เขาคิดได้เองอะ ประมาณว่าถ้าเขาคือคนที่ใช่หรือเป็นแฟนที่รู้ใจเราจริงๆอะเขาต้องทำทุกอย่างให้ถูกใจเราในแบบที่เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรนะคะ ซึ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องบอกเขา เพราะเขาอาจจะไม่สามารถที่จะล่วงรู้ความรู้สึกคุณได้ทุกอย่างว่าคุณต้องการอะไรนะธาตุลมเหมือนเป็นการลองใจอะไรอะ เหมือนคุณกำลังใช้จิตวิทยาอะไรกับเขาอะค่ะ ด้วยไพ่ Magician นะคุณลองใจอะไรเขาหรอทำไมแบบ มันดูยากๆจังเลยอะโจทย์ธาตุลมอะหนึ่งไม้เท้า คือตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรคุณก็ไม่พอใจอะค่ะ คุณก็ปฏิเสธเขาทุกเรื่องเลยนะคะ เอาแต่ใจนะเนี่ยธาตุลมช่วงนี้บอกไว้ก่อน และอย่างนะกวางจะบอกว่ากวางอ่านไพ่กวางไม่ได้เข้าข้างนะคะ ไพ่ออกมาแบบไหนก็อ่านแบบนั้นเลยนะ มาดูซิว่าเขาจะ take action อะไรกับธาตุลม เขาจะ take action อะไรกับธาตุลมไหมเขาจะ take action อะไรกับคุณคะสองดาบคือเขาก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรกับคุณเนาะในช่วงนี้นะคะ The World เขาทำได้แค่ส่องแค่สืบคุณผ่านโซเชียล หรือตอนนี้เขาพยายามที่จะอยู่กับตัวเองนะ พยายามคิดวิเคราะห์ธาตุลมว่าเขาต้องทำยังไงคุณถึงจะถูกใจ มีอะไรบนโลกใบนี้บ้างที่เขาทำแล้วถูกใจคุณอะธาตุลม และมีไพ่ราชินีถ้วยนะคะ คิดถึงนะ อยากจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง คือตอนนี้เขาอาจจะเงียบไปแล้วเหมือนกัน คือช่วงเวลาหนึ่งอ่ะเขาจะค่อนข้าง take action กับคุณเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการโทรหาหลายๆร้อยสาย หรืออาจจะเป็นการส่งข้อความเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขารู้สึกเขาเหนื่อยแล้ว ก็น่าจะเงียบหายไปนะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าเขาเงียบหายไปไหน ประมาณว่าเมื่อวานนี้นะคะ ยังแบบเด้งแชทหาคุณรัวๆอยู่เลย แล้วคุณก็ไม่ตอบเขานะ อาจจะเป็นข้อความที่ถูกอ่านแล้วประมาณนั้น แต่เหมือนกับว่าตัวธาตุลมคุณไม่ได้ตอบข้อความอะไรกลับไปนะคะ แล้ววันนี้เขาอาจจะหายไป อาจจะหายจากการเด้งแชทหาคุณหรือแบบไม่ได้ติดต่อคุณ การที่เขาไม่ติดต่อคุณไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะ แต่เขาท้อแท้อะประมาณก็พยายามจะหาวิธีการใหม่นะคะ เดี๋ยวจะติดต่อไปหาคุณอีกรอบหนึ่ง ถ้าเขาหายไปจากชีวิตคุณตอนนี้คุณไม่ต้องตกใจนะคะธาตุลม เพราะเขาก็กลัวว่าคุณจะรำคาญเขาสองไม้เท้า สองไม้เท้าหมายถึงสื่อโซเชียลเนาะ คือตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือการส่องธาตุลม คือการดูความเคลื่อนไหวของคนธาตุลม หรืออาจจะกำลังประมาณว่าดูซิว่าคุณจะโพสต์อะไรถึงเขาหรือไม่ แล้วก็มีไพ่6เหรียญ ตอนนี้เขาอาจจะแสวงหากูรูผู้รอบรู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความรัก หรือไม่เขาอาจจะไปดูตามโซเชียลนะว่าวิธีง้อแฟนอะไรเงี้ยเขาต้องทำยังไงนะคะ คุณถึงจะรู้สึกตอบรับอะไรกับเขาบ้างอะค่ะ เขายังไม่ได้ take action อะไรกับคุณนะตอนนี้ วิธีการที่เขาจะ ทำให้คุณมีปฏิกิริยาตอบโต้มาอาจจะเป็นเรื่องของการโอนเงินก็ได้ โอนเงินและส่งสลิปมา อันเนี้ยมันอาจจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เขาคิดไม่ถึงก็ได้ว่าเขาต้องทำแบบนั้น คุณต้องการแบบนั้นหรือเปล่าธาตุลม คุณอาจจะแบบว่า คือแบบฉันไม่ได้ต้องการนะคะ ให้เขามาพูดคำบอกรักอะไรในทุกๆวัน ถ้ามันเป็นไปได้ขอเปลี่ยนจากการบอกรักนะคะ เป็นการโอนเงินและส่งสลิปมาหาเราก็ได้นะ โอเคไหม มาดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรักนะคะไพ่ The Lover รู้สึกคิดถึงมาก แล้วก็เครียดมากๆด้วย โหยหานะ ออกอาการโหยหานะคะ อัศวินเหรียญเขาก็พยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่นนะเขาอาจจะมีความพยายามทำแบบนั้นแล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องวนกลับมาคิดเรื่องคุณอยู่ดีอะตอนนี้ศีลสมาธิไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย หรือการปฏิบัติธรรมนะคะ ที่เขาพยายามจะไปหาอย่างอื่นนะ ที่ให้จิตตัวเองมีจุดโฟกัสเนี่ย มันช่วยไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า Lover กับ9ดาบเนี่ยมันมาแรง คือตอนนี้สิ่งที่เขาโฟกัสก็คือโฟกัสที่คุณคนเดียวเลย จะเรียกว่าเขาจมอยู่กับ ความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ แสวงหาความหลุดพ้นนั่นแหละ หลุดพ้นจากความโหยหาคุณนี้หรอ ก็อย่างที่บอกไปทุกอย่างมันก็วนเวียนกลับมาอยู่ที่เดิม เขาอะไม่ได้พยายามที่จะจมอยู่กับคุณนะ แต่เขาพยายามที่จะออกจากความรู้สึกที่โหยหา คือเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานก็ได้นะคะ หรืออะไรสักอย่างนึง แต่เขาก็จะทำได้แป๊บเดียวอะสุดท้ายมันก็วนกลับมาอยู่ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ดีอะ เรามาดูบทสรุปเลยละกัน ได้9ถ้วยธาตุลมคุณรู้สึกสะใจแล้วก็รู้สึกพอใจรู้สึกหัวเราะอยู่ในใจอะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชนะเกมนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะว่าคุณอาจจะโกรธหรือเถียงอะไรกันนะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เราไม่ได้คุยกันอะแต่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชนะ ประมาณว่าอยู่เฉยๆยืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เขาก็ติดต่อกลับมาเองแล้วคุณรู้สึกภาคภูมิใจมากกับการที่เขาพยายามง้อเราตอนนี้หรือเปล่า Wheel of Fortune นะคะ ความสัมพันธ์นี้ ธาตุลมเหมือนแกล้งเขายังไงก็ไม่รู้อะ Temperance เดี๋ยวถ้าเขาหายไป แบบไม่ติดต่อกลับมาเลยแล้วจะมาร้องที่หลังนะจ๊ะธาตุลมคุณรู้สึกว่าคุณถือไพ่เหนือกว่าเขา คุณเห็นในความพยายามที่จะติดต่อกลับมา หาเราในฝั่งของเขานะมันทำให้คุณรู้สึกเบ่งกล้ามมากรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ชนะ แล้วก็มีไพ่6ดาบเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเขาหายไปจริงๆ หรือถ้าเขา move on จากธาตุลมจริงๆนะก็จะมาร้องที่หลังไม่ได้นะ ไพ่บอกว่าอะไรก็ตามนะคะที่เล่นใหญ่มากเกินไปนะมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะซึ่งบางทีคุณอาจจะลืมคิดในข้อเสียนะคะคุณอาจจะคิดในมุมของอีโก้ของคุณว่าคุณเป็นผู้ชนะแต่คุณอาจจะลืมคิดไปว่าทุกอย่างนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าความรักมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตของใครก็ตามการตัดใจมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันเหมือนปัญหาที่มันมีเข้ามามันมีทางเข้ามันก็มีทางออกทุกอย่างมีฝั่งตรงข้ามฉะนั้นตอนนี้ใช่ค่ะคุณอาจจะถือไพ่เหนือกว่าเขาแต่ว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่คุณกับเขาจะต้องปรับความเข้าใจกันนะอันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้ตรงนี้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะเห็นเป็นชาวเมษเห็นเป็นชาวธนูเห็นเป็นชาวสิงห์เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวตุลด้วยนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย